สหกรณ์ออมทรัพย์ปตท.จำกัด ตอนที่ 6 ผู้รับผลประโยชน์คือใคร และสำคัญอย่างไร สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เรามาพบกันกับชุดคลิป รู้กฎหมาย เข้าใจสหกรณ์นะครับ หัวข้อวันนี้คือ ผู้รับผลประโยชน์คือใคร และสำคัญอย่างไร ซึ่งหน้าที่สำคัญของสมาชิกที่ต้องทำคือการกำหนดผู้รับผลประโยชน์ตามข้อบังคับของสหกรณ์ เพื่อให้มั่นใจว่าสิทธิของคุณจะส่งต่อถึงทายาทอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ สมาชิกหลายท่านอาจมองข้ามเรื่องผู้รับผลประโยชน์ แต่รู้ไหมครับว่าชื่อในช่องนี้สำคัญมาก ผู้รับผลประโยชน์คือบุคคลที่จะได้รับสิทธิ เมื่อสมาชิกเสียชีวิต หากไม่ได้ระบุหรือสะกดชื่อผิด อาจทำให้การจ่ายผลประโยชน์ล่าช้า หรือมีข้อพิพาทได้ อย่าลืมตรวจสอบชื่อให้ถูกต้อง และแก้ไขได้เสมอหากเปลี่ยนใจ เพราะเมื่อเกิดเหตุขึ้นสหกรณ์จะยึดข้อมูลล่าสุดเท่านั้นครับ